ครับคราวนี้มาดูวิธีการใช้งานที่ตัวซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ การติดตั้งไดรเวอร์นะครับ เมื่อกี้เราเริ่มระบบจากตัวเครื่องนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ไปโหลดตัวไดรเวอร์มาก่อนนะครับ ก็พิมพ์นะครับ Epson L3150 นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บของ Epson เองนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เป็นไฟล์ไวรัสนะครับ ระบบ ตัวหน้าเพจของ Epson ก็จะตรวจนะครับ ระบบปฏิบัติโทษทีครับ ระบบปฏิบัติการของเรานะครับ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็กดและเลือกเองนะครับ ของผมเป็น Windows 10 64 บิตนะครับ ก็ ให้โหลดอันบนนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็คือ Epson Web Insert นะครับ ก็คือติดตั้งผ่านเว็บได้เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ ปึ๊บ กดยอมรับนะครับ ก็ดาวน์โหลดมานะครับ กดเปิดนะครับ ครับเขาก็จะเปิดหน้าตัวการติดตั้งนะครับไดรเวอร์มาให้นะครับ คลิกยอมรับนะครับ และกดถัดไปนะครับ ส่งคู่มือ อันนี้จะส่งหรือไม่ส่งก็ได้นะครับ ผมเลือกไม่ส่งนะครับ ก็เขาจะมีให้เลือกว่าเราต้องการติดตั้งอะไรบ้างนะครับ ติดตั้งซอฟต์แวร์ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ ผมเลือกทุกอย่างเลยนะครับ อ๋อ มันเลือกให้เลือกได้อันเดียวนะครับ ก็ทำทีละอันก็ได้นะครับ ก็ติดตั้งไดรเวอร์ก่อนนะครับ ก็นะครับ รอตัวซอฟต์แวร์ติดตั้งนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปว่าเราได้เติมหมึกแล้วนะครับ จากนั้นกดถัดไปนะครับ เลือกการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถเลือกได้2แบบก็คือ Wi-Fi และ USB นะครับ ในที่นี้ก็เป็นแบบ USB ก่อนนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเราสามารถเสียบตัว USB แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ ต้องการจะพิมพ์หน้าทดสอบไหมนะครับ ถ้าต้องการก็กดได้เลยนะครับ เครื่องก็จะพิมพ์ตัวทดสอบมาให้เรานะครับ ว่าหัวพิมพ์ออกปกติหรือไม่นะครับ นะก็จะปริ้นมาเป็นลักษณะนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดถัดไปนะครับ จะให้โปรแกรมตรวจสอบการอัปเดตหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ก็เอาติ๊กออกนะครับก็เสร็จนะครับ การติดตั้งนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ไปที่ตัวคู่มือนะครับ ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการ ไดรเวอร์แบบติดตั้งผ่านเว็บนะครับเราก็สามารถ เลือกโปรแกรมที่เราต้องการติดตั้งได้นะครับเช่น Photo Print อะไรพวกนี้นะครับเป็นโปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ โปรแกรมสแกนอะไรพวกนี้นะครับ ไดรเวอร์สแกนสมมติต้องการติดไดรเวอร์สแกนก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดติดตั้งนะครับ กดถัดไปนะครับปึ๊บ เพื่อติดตั้งไดรเวอร์สแกนบนเครื่องนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ เขาก็จะติดตั้งตัวไดรเวอร์สแกนให้เรานะครับ ก็จะมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ก็ลองกดดูได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นเมนูนะครับประมาณนี้นะครับไดรเวอร์สแกนต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาตัวเอกสารใส่ที่เครื่องแล้วกดสแกนได้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานสั่งพิมพ์นะครับ ก็เปิดไฟล์ที่เราต้องการพิมพ์ขึ้นมานะครับ สมมุติเราต้องการปริ้นไฟล์อะไรสักไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับที่งานปริ้นของเรานะครับ แล้วเลือกรุ่นที่เราติดตั้งไปนะครับ ก็ถ้าไม่ต้องการตั้งค่าใดๆ ก็กดปริ้นได้เลยนะครับ แต่ต้องการตั้งค่าก็ คลิกไปที่ Option นะครับ อันนี้ก็คือกด Fix ให้พอดีขนาดกระดาษนะครับ กด Option นะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัว driver ของ Epson นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 หน้านะครับ หน้าระบบการพิมพ์ หน้าลักษณะการพิมพ์ หน้าการบำรุงรักษานะครับ ก็ระบบการพิมพ์ก็นะครับตั้งค่านะครับ สมมุติเราพิมพ์กระดาษธรรมดาก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่างที่แจ้งเบื้องต้น แต่ถ้าเราพิมพ์กระดาษพวกกระดาษพิมพ์รูปนะครับ เราก็เลือกให้เหมาะกับกระดาษที่เราใช้นะครับ เช่นผิวมันผิวด้านต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกคุณภาพเป็นสูงนะครับ หรือมาตรฐานแบบสดใสนะครับ ก็จะสว่างหน่อยนะครับ แล้วก็ไปปรับ ลักษณะการพิมพ์เป็นกำหนดเองนะครับ เลือก ให้เป็นโหมด Adobe สักหน่อยหนึ่งนะครับ สีก็จะสว่างขึ้นนะครับ หรือต้องการรูปแบบใดก็นะครับ ลองปรับเล่นได้ที่ตัวนี้นะครับ Photo Enhance นะครับ เน้น ภาพคนนะครับ เน้นผิวอะไรพวกนี้ก็สามารถเลือกติ๊กที่ตัว ปรับค่าสีได้นะครับ แบบนี้นะครับ ปรับให้เหมาะกับงานที่เราพิมพ์นะครับ ตัวนี้เป็นการจัดการค่าสีนะครับ ปรับไปปรับมาเพี้ยนก็กดกลับสู่เริ่มต้นนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ปริ้นได้เลยนะครับ เครื่อง Epson จะปริ้นได้ยาวประมาณ1.10 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าสูงสุดได้ รุ่นนี้ได้1.20 เมตรเลยนะครับ ความยาวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะได้ประมาณสัก1.10 เมตรนะครับ ความยาวของเครื่องนะครับ ในการปริ้นนะครับ แต่ละครั้งนะครับ option อื่นๆก็นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เป็นตัวอัตโนมัตินะครับความจริงเราตั้งแค่นี้ก็พิมพ์ได้แล้วนะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายก็จะเป็นนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเป็นตรวจสอบสถานะของเครื่องนะครับ สถานะพร้อมพิมพ์นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหา error อะไรก็สามารถกดตัวนี้เพื่อให้ดูสถานะได้นะครับ ทดสอบการพิมพ์นะครับทำสะอาดหัวพิมพ์นะครับ การล้าง หมึกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการล้างหัวพิมพ์นะครับ แบบขั้นสูงกับรุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะเขียนว่าทำความสะอาดขั้นสูงนะครับ อันบนจะเป็นการทำสะอาดแบบธรรมดานะครับ อันนี้นะปกติใช้หมึกธรรมดาใช้อันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องสูญเสียหมึกนะครับ จากนั้นก็กดสั่งปริ้นได้เลยนะครับ ในโปรแกรมอื่นๆก็ทำงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็นะครับติดขัดด้านใดก็นะครับ สอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับ